คนนะคนน่าเออนาก

ลอยแล้วลอยแล้วจกินๆเครื่องเป็นหรือไม่เดียวอะ่แแแวออะแ,แล้วมันแก้แก้ตอนนี้จะยังไงอ่ะตอนแรกมันหนักกว่าน้ำจนน้ำตัวน้ำก็เลยลอยเอาวิทย์เข้ามางเดียวลอ,อ,ย,วอยแล้ว